สวัสดีค่ะ พี่น้องสวัสดี สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ FC น้องชมพู่เพชรบ้านแพงนะคะมื้อนี้ น้องชมพู่กับสิพาพี่น้องไปขุด ไปขุดหยังบ่บอกนะคะ <laughs> ตอนนี้ก็กำลังขี่รถนะคะ ก็จังไปหอดสถานที่แล้ว เดี๋ยวก็ จังพอกันญี่ปุ่นนะคะ สมาชิกเขาก็มี3ชีวิตนะคะ แล้วก็แม่ไปก่อนแล้วนะคะ แม่แล้วก็ไอ หน้านะคะ คนหนึ่งแล้วก็หลานสาวอีกคนหนึ่งนะคะ นะคะเจ๊ค่ะ
แบบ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 ส่องฟ้าแบบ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 ส่องฟ้าแบบแบบ แบบแบบ ให้แต่ว่าเสียงแค้นเจ้าเจ้าให้แต่ว่าเสียงพินฮาวฮาวเพราะว่าเด็กน้อยผู้บ่าวผู้สาวผู้แสเท่าแก่แม่ไม้ก็ต้องยับมาโยกย้ายมันเป็นวิธีสไตล์ของคนที่มีหัวใจมักมวนอยู่ในสายเลือด
พี่น้องเขาหอดแล้ว เอาแม่ตากล้องสัน ชีวิตให้หลอดเด้อหอดแล้วพี่น้องล่าสุดลงทางจ้ะ ล่าสุดลงทาง แม่งสูหยาแบบ เดี๋ยวพักแขนเสือ ไปพี่น้อง ไปย่างต่อไป มองทางเข้ามา
ควายอีพอเป็นมันควายอีพอเป็นมันควายเจ้าเป็นมันเอาไว้เฮ็ดพันบ่ได้
มองทางเข้ามา คนใหม่ๆเลย ทุกคนคะต้องใส่แมสด้วยนะคะ ต้องใส่
ทับแล้วก็ทับอีกทับจังใดก็บ่ติด
ต้องใส่สาตอง
โอ้ยคือมังงุดหงิดแท้นอ เห็นแล้วบ่ค่อยถึกใจ ก็ทับหลายเทื่อก็ดอนั่นมันควายผู้ใดพอ
ควายพอนี่ล่ะ
เอาเว้ามาเบิ่งเป็นจังใดเจ้าได้ควายมาแต่ไส ได้ควายบ้านใดละพอ
อันควายบัดแพง
แล้วเจ้าซื้อมาได้จังใดหูบ่ว่าเขานั้นหลอกขายควายเขาเป็นหมันตัวพอ
ห้วยมาทางมาแท้
อ้วนตันสันไงจังสี เขาโค้งจังสี่คอยว่าควายเขามันเป็นมันเลี้ยงไปก็ซ้ำนั้น เฝ้าขายปันกันโลดพอ
สิขายจังได้
ควายอีพอเป็นมันควายอีพอเป็นมันควายเจ้าเป็นมันเอาไว้เฮ็ดพันบ่ได้เลี้ยงไปก็ขาดทุนเฝ้าขายมาหมุนมาใส่ปันคนเคืองกะได้แบ่งใส่ซอยการมันละมันละมันละมันมันละมันละมันละมันมันละมันละมันละมันควายอีพอเป็นมั
น้ำ เสร็จมั้ง มีแต่น้ำ
มันละมันละมันละมันมันละมันละมันละมันควายพ่อข่อยเป็นมัน
แม่
ควายคือสิทับต่อบ่ไหวคือสิทับต่อบ่ได้ เจ้าทับแทนควายบ่พอทับไปพ่อทับแม่ทับแม่แล้วเจ้าซื้อมาได้จังใดหูบ่ว่าเขานั้นหลอกขาย
โอ้ยยางสนิทกับเศร้า แต่ โอ้
มงหูอยู่นี่ มันบ่ทันหอดเลยเอาหยังได้
ปาด
บ่ทันได้หอดเด้อล่ะ
มาทันหอดบ่
เอาหยังปกหูเลยมันปกจริงๆเขากัน
อ่ะ
นี่ผู้ข้างใต้ทอดของยังหือ คือไปหอดใจดอกทุกกายมาหอดหรอ
พูน
มันกูข้างไหน
กระปูยายใจบ่ นี่นะ
เปิดไม่คุดเลยกันให้สมต้องมันบ่คุด
กระต่ายตัว
ก็ทายเอาก็ทำทาตัวเนาะ
เฮ้ยเขาไปนั่งแท่งส่งมาเลยมาผมไปอย่างไปพูน ทุกคนเขาก็ขำก็เจอแห้ง
บอกข้ามวัน
ฮะ
ก็เจอแห้งแบบว่าเมื่อตกหลุมเลิกหลายเสียนี่
อ๋อ ว้าย
สามหมื่นเฮียนเกิดอะไรมาคนอย่างเนาะ
ล่าสุด
มากินข้าว เจ้าจัง
คือมีหลายเครื่องแท้
สม มันนี่ลูก
นี่แหละของใส่ของแท้
กินอ่ะ เข้ม
ของแท้
เอาเมื่อแต่
เขามาให้เรา
โอ้ยมึงผู้สาวแหม่
โอ้มันสามปูทวนทวนเหมือนเด้อได้ดูถูกมันเด้อนั่นเด้อ
บ่
นี่มาคำหวานเอา
กินอะไรสบายของคุณ เข้ม
อืม แซ่บบักครั้ง
ปิ้งผมก็สมปาก พูดมาหน่อย
บ่มาดอกมือนี่ไปอยู่ไหนนี่ กระปูนี่มุ้ยหนูหันห้องอากอาก
ว่ามันสิหายเลย
มานน
นี่
โอ้หลายแท้
น้องคนหยังบ่อย่าง
ฮะ
มันเป็นลม
มีลบห่วย ลบใส่ล่ะ
เดี๋ยวเห็นเขาจุ่มกันดี
กินระเบิดลงมานี่เนาะ
ขาเสือ
กินมาเบอร์เขามา ง่ายอีกละ
สามมือเลยมันแรง
ตรวจตรวจตรวจ
แซ่บเป็นแล้วนะ กินข้าวบรรยากาศ
กูคนมันจะหุ่นเหรอคนมาเรื่อย เขาเสียไว้บุคคลพูดมาเอาเหล็กกบเหมือนคุณก็การน้ำทางหลาหลายโอ้ย เขาจะว่า มันเสียปูหลายหลายเขาเจ้าก็เรียกว่า ยันงัวตกคุมกับปู
มีกาแฟปะ
เขาไฟมาแห้ง
ห่วย ล้างอีกระปูออกร้อนๆปิ้ง <laughs> ชุด เผาทง โอเคค่ะพี่น้องเดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวกันจักค่ะ จังลุยกันต่อนะคะ
ขึ้นมา
ความสิไปมาเนี่ย ข้ามยังไงให้เบิ่งเลยมาหน่อย
ใหญ่สุดเลย
<laughs>
บอกเดียว เออเห็นบอกเดียว
กินกับยังเนี่ย
ถูกปะแล้ว
เนี่ยโอ้ย ตกใจเบิด
พี่กินบักขำ
ฮัดเมื่อเติบอยู่เด้อ
เออจะว่ายังไงเหรอเพื่อจะได้
เสื้อสิหาคุมเสื้อสิคนเสื้อสิจับ
จะปานันกัด เอาไปขายเขาได้แม่
11 12ตัวคนเจ้าบ้าน
เออ แล้วสมคนอยากคน
ตัวแล้วบดตัวคน
น่าสิมีอยู่ดอกมัน ไม่อยู่ไหม
มันจืน
มันจืดไหมปูมันอยู่อยู่ดอก
ก็เมื่อกี้พออยู่บ่ง มันจืนไหม
ยังเนี่ย
ไหน
ยังไง
อืม
นี่หยัง
ตัวกี่เดี๋ยวไม่ใช่อีตอง
เจาะมันถึงหรือบ่
เห็นบ่
คนทั้งไปออกกว้าง มันคนง่ายเดี๋ยวมันคอยคมคมแล้วมันก็ได้ทั้ง
อืมเมื่อกี้คือขวดโอ้บ่แม่น
น่ะ
ฮะ
เอาลงไป
เลิกเติบ
เสาะทางเพียงผีน้ำ ตกผงมันหรอบ่ ถ้าเห็นตัวมันตกผงบัวเราตัวตกผงกวนมัน ตกผงมันหรอบ่ เสาะทางพี่น้ำเออ มันสิขาดส่วนขึ้นมาเนี่ย มันโตแล้วบ่ ไปสวดน้ำขังทางนั้นขังนี้เออนั่นนั่นนั่นซับเห็นบ่
จับบ่เพื่อน
ครับ บ่นิดนึง
มือจับเอาเลย
นิดนึงบ่มันเข้าไปสักเลิกอีกอยู่
นั่นเลย
สวดตำตำมันจะไปสวดเลิกมันหูกวางกว่านั้นเออสวดทั้งตำมันกันน่ะ
ยังมันที่เยียขุดเนี่ยตอง
สอง
ทับมันวะเนี่ย
บ่
เจ้ากูรู้สึกว่าขวเฮ้ยซับเลยเนาะซับมองนี่มันนี่
ไม่ถือ เออ
ปีเจ็บหลายปูนี่ปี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 เกือบตายมา
ปูนี่ปู
ไปไปไปปูหนีบอีผู้ดิ อันปูหนีบอีปี
ดีเนี่ยใส่ถุงมือเนี่ย
ปูหนีบอีผู้อีผู้อีผู้
เดี๋ยวผมก่อน
มาบานเท่าคุณนี่
เดี๋ยว ได้สองตัว
ในคนละสอง
โอเค
ในหลังหูมันแล้วคนซาไป่สิ
นี
เล็กน้อยก็เป็นนำหัวผู้ทั้งหลังนั่นแหละ
บางเทื่อมันอาจจะอยู่ใต้ดินเฮากวนไปบ่ฮอดเฮาฟ้าวกู เลยบ่พ้อรูจักเที่ย
ไปตัวนึง ไอ้หนุ่มมันยังได้อีกแล้วเท่าเดียว
อุ๊ย ตาย
ก็เด็กน้อยเนี่ยกับกูเลยตัวใหญ่ได้นี่
เอา
อุ๊ย
เสียอีก
กูน้องเคลียร์ถิ่มมา
ขี้แตก
นั่นมันตัวซ้ำนั่นล่ะ
เอาบ่แม่นพูดซีดมาถิ่มบ่หรือจังไง
ขี้แตก
ของคนทวนทวนทวน
เออ
บ่พูดพูดก็หลักซีดถิ่ม
ขี้แตก
ไม่ใช่เหรอ
ตัวใหญ่หลาย
หาแต่ตัวใหญ่ตีแล้วว่างูคิดว่ามันมีตัวน้อย
ใช่ละบัดนี้
บ่แม่นมันเฮ็ดขี้แตกคือกันบ่ผู้
บ่รู้ป่ะกูบ่เห็นเลยป่ะ บ่เห็นตัวมันเลย บ่เห็นหอนหูมันตันแล้ว
บ่แม่นมันขี้แตกคือกันบ่
นี่ก็ปูกูเสียละบัดล่าสุด
ของที่หันหูเนี่ยมันจะหูนี่ดีอยู่แต่มัน
อยากเสียเดี๋ยวสิตัวใหญ่เนาะ
ท่านเดียว ให้นั่นแกนติ บ่แกนยังมีหม่องคุมอยู่คือว่าโอ้เข้าใกล้นี่
นั่นน่ะ บ่มีเลย
มันบ่แกนมันคุมอยู่
เลยหำ โอ้ยมันบุขี้ถิ่มอีหลีแล้วเบิ่งดู
นี่จะเจอรุ่นดี
ทอดแซ่บ
อันนี้ก็จะว่ารุ่นไหนคือกันวะ
นั่นละ รุ่นนั่นแล้วคนถิ่นหันมาเบิ่ง
อย่าเป็นหลายตัวอยู่
คนอย่างเดียว
แล้วว่าคนคิดไว้ไปก็สิตกประเทศนอก คนมาเบิ่งกันนำ
นี่คือแม่กับปู
นั่นคือลูกปู
เพราะว่า คิดว่ามันจะได้แต่ตัวใหญ่ๆเนาะ
นี่คือลูกมัน มันไรของกู
จ้า
คน
ข้างหลังเลยไร หากัน
หาหมองไปแต่คนง่ายๆเนี่ยมันเขียนดิ อันนี้ตัวใหญ่กับถิ่นเข้าไปหน่อยลงในหลุมหัน ดูนี่อีกแล้ว คือปากกับอายมัน
คุณหันกล้องไปหันกล้องไปหันกล้องไป เร็วเร็วเร็วงับไปมึงนั่น
อีปูหนีบอีปูหนีบ
มันเอียอะไรได้เทียนึงอีเอสนนี้
ปูหนีบ
โมแมนหมอเราเด้อล่ะ เมื่อออกอยู่นะแก้มเจ้าหันดี แก้มอายเขาอื่นแก้มปุรีหาหัวปูกัน
บ่ได้อีกแล้วจ้า
ไม่เดี๋ยว
งูบ่
ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนะคะคลิปนี้นะคะ ก็คือเฮาก็ไปกลนปูมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เฮาก็กำลังสิ กลับบ้านนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งจังไปเบิ่งว่าเฮาได้ปูหลายซ้ำใดนะคะ พี่น้อง
บ๊ายบาย
อันนี้คือ เพื่อนแล้วก็น้องนะคะ ที่สามชีวิตที่มานำกันนะคะส่วนแม่แม่กลับไปแล้วนะคะไป ไปรถมา ตั้งไปเจอกันอยู่บ้านค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องหลังจากที่ห้องขุดปูมาเรียบร้อยนะคะกะ มาได้ใส่
ก็จะเอามันแก่
อ๋อมันเกี่ยวมันได้ใส่อีกมันได้แสบแท้ แล้วมันได้ใส่ ไปไพ่ มันเจียวมันได้ใส่ เอาเบิร์ดแล้วบ่
ฉันเอาให้เขาฉันเอาให้แม่ฉันแม่
อยากกินไหม พี่น้องอีกระปูเขาขุดมาได้ อ้าวเกินโค้งหมดแล้ว <laughs> นี่ล่ะที่ขุดมาได้ พอ10ตัวอยู่เด้ออย่าดูถูกเด้ ไม่ยากสิมักดีๆป่ะ <laughs> อย่าดูถูกนะใช่ มึงล่ะเอา
นี่ละเพี้ยใช้คู่
พี่น้อง ละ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  โอเคแม่
เฟรม
แม่จะพี่
เดี๋ยว
เอาเข้ามาเฟี้ยงก่อน
ป้า
มาเบิ่งดูนี่ แมวมันก็สิว่าไหวมันโตอีหยังเนาะนี่เนาะเอาตีนเคลียร์เบิ่งกันนะ เออ กูสิโอ้ ปล่อยอีปูมันหนีบมันนั่นนี่
อืมแค่นี้
เฮ้ย เฮ้ยเอา ห้องใครห้องแมวเหรอ
อืม
เอออยากเข้าก่อน ไม่หูกับพ่วงคนเห็นว่า ไป
ต้องมาหุงในตู้เย็นฟังมาหุงด้วย
เอาฉันไปส่งอั่นมันแก้วอยู่
โอ้ยจะมาหาเห็ดกับลูก เห็ดทางเฮียนทางเที่ยว
แม่ให้ยังกินนี่แม่
คือมันตายกับเห็ดทอดใส่รถดีก็แบบ
เอ อ
นี่เด้
อุ้ยตัวนี้ไงนี่ก็ตายเอาตัวนี้บ้านตายเลยนี่มึงก็ปล่อยเขาตีเลือล่ะล่ะล่ะ ตายไปตายแล้วตัวนี้
ไปแล้ว
เขาตาปู
แต่มึง
ต้องอุ้ยซับก็ถือซับอยู่
ของ
ถือซับเนาะน้องถือซับ โอ้ย ตื่นอยู่ดิ สาวต้องเจ้าอีกปูดูสาว
อุ้ย
อุ้ยพักมานะ
หนีบกัน
เอามันหนีบน้อง
อุ้ยหนีบจนขาหัก
นี่ยังนี่ อ๋อมึงดู
มันหยาดมันหนีบจากของ หนีบแน่
โอ้ยกูก็ห้องลั่นเลย ห้องขับที่เลย
ตัวนี้เงา
เก่งมันได้ใส่เหรอหนีบด้วยมึงใจมึงหนีบมึงใจมึงหนีบมึงใจมึงหนีบหนีบแม่ หนีบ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 ปูหนีบอีปิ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 เจ็บเลย ปูหนีบอีปิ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 
ไปแล้ววะ ตัวน้ำเลย
ฝ่ามาได้ต้อง มาเอาอีปิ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 แน่อาย
อืม
ถือเรียกตัวแม่มันถอด ตัวอ่อนแม่ตัวอ่อนมันสับออก
ตัวนี้จะเงาเลยนี่
เธอเรียกผู แค่นั้นตัวมันตาย
เอาใส่เลยเอาตัวมันตายป่ะ
ตัวมันสับนั่น หินลงในน้ำมัน
ตัวนี้ว่าได้ซับแต่ตายได้ซับอยู่
เอาลงเลย ให้มันเปียออก
ตัวนี้ดิ
มันสับแล้วทีนี้ มันบ่หลาย เขาเจ้าฟันแต่เขาเก็บ
อันตัวหน่อยอันที่กูซับไปใส่ออกมาเนี่ย
หมกไฟเสียได้ยัง
นี่สิมา
แต่ให้ไปกลมกับเมียคน
บอย เอา ตอนนี้ก็บ้านตายเด้ มันคือหนีบเขา
ถึงเราจะต้องซับ
เอาแม่มันมาย่อมปล่อยกันน่ะเอา
เบิดแล้วตัวที่ตาย
มาทันเบิร์ด
ตัวที่ตายมันเบิดแล้ว
ใช่ปะ
มันถึงซับนะ
ตัวนี้ดีถึกซับกันนั่น
เอาออกเลยตัวถึงซับ
ตัวที่มันตายไหม
ตายกับสร้างบ่ตายกับมันแต่ว่ามันซับ
เอา คักอ่ะมันตัวใหญ่แน่น่ะ มันตาย
มันถูกซับ
ก็แมนอยู่มันตายแม่นตัวใหญ่
มันตัวไหนถูกซับ
ตัวใหญ่
แต่ว่ามันก็บ่ตายง่ายปานนี้หรอก
เอาไว้เอาไว้ ส้มตู
มันไตอยู่ มันแข็งแรงอยู่ ไอ้น้อยจึงได้หลายสองคน
มา ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สนิทก่อนกันแล้วกันนะคะเนาะ <laughs> พอกันไม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายเต็ม